ได้เวลาถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์กันแล้วค่ะทุกคน ยามบ่ายของเราวันนี้อากาศดีมาก ลมเย็นมาก ช่วงนี้คลิปกำลังดันกำลังปังค่ะ ต้องขยันกันหน่อย ขออีกสักหน่อย ดันไปเยอะๆเลยก็แล้วกัน <laughs> แบบนี้มันก็มีกำลังใจนะ ทำให้เราแบบอยากทำคลิปต่อไปอ่ะ อยากจะทำแต่ละวันแต่ละวันอ่ะ คิดหาแต่คอนเทนต์ที่จะทำ เพราะอะไร เพราะว่าทำแล้วมันเห็นน่ะ แล้วมัน <tsk> มันประสบความสำเร็จอ่ะ เก็บเล็กผสมน้อยทีละนิดทีละหน่อย คือมันก็ได้อะ อย่างน้อยก็คือ ใครกว่าเราโพสต์ภาพไปมื้อๆแล้วบ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพ คือเสียดายเนาะ เสียดายรูปภาพ เสียดายอันภาพวิวสวยๆ รูปงามๆของเราอะนะ โพสต์แล้วมัน <tsk> มีเหรียญมีหยังก็ไคแหน่เดะ ยังดี ดีกว่าบ่ได้อิหยังอะค่ะ กำขี้ดีกว่ากำตดได้บัดนี้ <laughs> พี่ชบูเติมพลังก่อนค่ะ พี่ชบูวันนี้ถ่ายคลิปจะงองแงไหมคะ พี่ชบูคะ ฮัลโหล ทักทายหน่อยค่ะ พี่ชบู พี่ชบูกินอย่างเดียวค่ะ เติมพลัง หิวจัด อืม กินมะม่วงค่ะ ชบูชอบกินมะม่วง แม่ก็กินมะม่วงค่ะนี่ <laughs> มีขนมเยอะแยะเลยค่ะทุกคน เสบียง มีผลไม้ เนี่ยผลไม้ อันนี้คืออะไร อันนี้ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด เดี๋ยวเราจะกิน อันนี้ก็ฝรั่ง แอปเปิล ชมพู่ มีหมดค่ะ <laughs> ยามหิวเราก็สิมากินค่ะ ตอนนี้เราเพิ่มพลัง เอาแห้งก่อน เราจะมีแห้งในการทำคอนเทนต์ค่ะ <laughs> ตัวตนของเรา อากาศดีแห้งค่ะทุกคน มะม่วงคำใหญ่ๆ วู้ อืม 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 ทำไม อืม
ต้องไปอาบน้ำ
เพิ่มพลังกัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคน มีความตั้งใจ ขยันตั้งใจเดี๋ยวมันก็สำเร็จเองค่ะ ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน มีพลัง มีใจสู้ มันจะสำเร็จในไม่ช้า ทำแล้วไม่ต้องไปคิดว่าจะได้หรือไม่ได้ ให้เราลงมือทำไปก่อน ทุกอย่างมันมีเวลา ทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จด้วยตัวของมันเอง ถ้าเราตั้งใจมากพอ เป็นกำลังใจให้นะคะ Fighting Fighting นะคะก็บอกบ่ค่อยเก่ง เฮ็ดบ่ค่อยเก่งดอก แต่ว่าเฮ็ดไปแต่ละมื้อ มันก็คิดออกเองอะ คำพูดที่เราพูดออกมามันเป็นคำพูดที่ไม่ได้กลั่นกรอง ไม่ได้อะไรทั้งนั้น มันเป็นคำพูดจากประสบการณ์ เป็นคำพูดที่อยากให้ทุกคนฟังแล้วแบบมี คือเรามีความจริงใจที่จะบอก ที่จะเล่า มันเป็นจากประสบการณ์ของเราโดยตรงอะ ที่เราเล่าบอกอะ มันเป็นสิ่งที่เราเจอในการทำคลิปอะค่ะ ก็เลยแบบ อืม ให้ทุกคนมีพลัง ตั้งใจเอาเด้อ ถ้าอันใดบ่เข้าใจหรือหยังก็พยายามเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยอะค่ะ ลองผิดลองถูกไป เพราะว่าในคอนเทนต์มันบ่มีผิดบ่มีถูกค่ะ มันอยู่ที่ตัวเรา เราสิปรับให้มันเข้ากับตามยุคตามสมัย ตามกฎของเพิ่นที่เพิ่นบอกเพิ่นกล่าวอะค่ะ สู้สู้ ไปถ่ายคลิปก่อนค่ะ